สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องก่องจ่อง ซาแนลกันอีกแล้วเนาะครับเนาะมาอยู่กับ สล็อตค่ายพีจีครับผมโอ้โห เกือบสิเว้าสล็อตค่ายไฮโลไทยไปเลยเด้นี่โอ้ยลืมข่าวครับผมเนาะเออมาอยู่กับเกม แม่หญิงคนป่าครับผมโอ้โหเอาสำหรับผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์มา ขยับเบ็ดก่อนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ยทุนพันสี่ครับผมอ๋อเบ็ดห้าสิบเปิดเทอร์โบพี่น้อง ออโต้ สามสิบเลยบ่หรือสิบก่อนเอาสามสิบไปเลยดีกว่าเงาๆไปเลยเนาะพี่น้องเอ้ยแค่งามอือหือ เทียเดียวเงียบกิ๊บ บ่โอ้โห โอ้ยวืดวืดวืดเสิงสิมีวืดวะเฮ้ยเฮ้ย มีวืดมีวืดเล็กน้อยมีวืดเล็กน้อยถึงปานกลางเออสวยงาม สิบอือหือ เอา เรียบร้อยครับผม scatter มาเปลี่ยน เป็นแถบเลยครับผมโอ้ยเนาะ สิว่ามาเป็นสิบมันก็สิเกินหนนะมันมาบ่ฮอดสิบหนนะมาหกตัว <laughs> เนาะ มา เสียบสี่หมุนจัดไปครับผมจัดอือหือ ไว้มาลุงสองตัว เอ้ยไว้ล้อสองตัวโอ้ยมึงบ่แตกให้กูเมีย โอ้มาเกียร์แน่นอนอือหือ เกียร์แท้แน่นอนอืม เกียร์แท้ๆแน่นอน เกียร์บ่เจ้า เอ้ยเอ้ยมันคือสิเกียร์คักแท้เดี๋ยวนี้เออหั่นนะ จัดแน่เสียบเออไว้ลงเรียบร้อยเรียบร้อยดอกนี้ขอโทษเนี่ยโอ้ยบ่โหดให้เลย โอ้ยเนาะ เออรางวัลก่อนโตครับผมพันสามแปดสิบโอ้ยเนาะ เฮ้ยเนาะได้หลายหมุนได้ ท่อเก่าหั่นล่ะเอามามาอีกมาอีกมีบ่มาอีก มามึงสิเข้ามึงก็เข้ามาเออกูย่านมึงตี มาแม่มาแม่ มาบ่เออหั่นล่ะบวกรอบหมุนไปอีก เออสิบสี่หมุนเอามา เอา บ่ต้องเฮ็ดหยังมันดอกเอามึงเข้าแต่ free spin อยู่จังซี่ล่ะโอ้ยเฮ้ยมาดีจัดวะ เฮ้ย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 อีกบ่เออหั่นน่ะ เอามา ยี่สิบสองหมุนเอาจัดไปหมุนไปโลดหมุนยันลูกบวชเล่นล่ะผมว่านี่ <laughs> เนาะ แต่เสียดายครับผมยังบ่ทันมีเมียหั่นน่ะมันเลยบ่มีลูกโอ้ยลูกบ่ได้บวชง่ายดอกนี่ <laughs> เนาะหาแม่ของลูกอยู่เออหั่นน่ะ อืมสวยงามเจมาบ่โอ้ยเจบ่มาคิวมาแทนครับผมเอารางวัลก้อนโตไปดอกนี้เออหนนะ เวียรางวัลมีกาเข้าไป สองพันสี่ร้อยสามสิบ เอาไปไปต่อครับผมจวดจวดจวดอย่างเดียวจังหวะนี้ อืมสวยงาม มาเอ้ยเนาะ กูคือมาศูนย์แต่ว่าเฮ้ย ได้หลายเที่ยวหมุนได้ก็คือเก่าครับผมเออหนนะคันมันบ่แตกหนนะเออนั่นเอามา มาเมียเจมาพอดีอือฮึมาได้ทันเวลาพอดีครับผมแต่บ่ได้ก้อนโตดอก โอ้ยเนาะ มา มาเมียเฮ้ย ก็แตกให้กูเนี่ยเป็นหยังเด้อโอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเหลือสิบหมุน โอ้ยเนาะ เอ้ย อืมเนาะมึงเนาะกูหลายนอแล้วเด้อนี่มึงหลายนอแล้วเด้อคิว พามอือหือเบิดกันครับผม เบิดกัน แบบนี้ก็บ่ไหวเด้อจ้า โอ้ยเนาะ เขาฟรีในฟรีหมอเป็นร้อยรอบมึงดันบ่แตกนะแม่โอ้ดันด้วยเป็นจังไดล่ะลิ้นมันดันดีหะนะ โอ้ยพันห้าสามสิบเอาไป สวยงาม อีกเที่ยวอือหือ อีกเที่ยวก็บ่ได้เนาะ บักปอบมึงเอ้ยเนาะ รางวัลก้อนโตอีกแล้วครับผมเออหะนะพันเก้าเอา ได้ซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่แหละเนาะเออสิยากอีหยังล่ะเดี๋ยวนี้ บ่แม่นคนโลภซ้ำใดเด้เนี่ยเออฮะ อืม โอ้ยสามเที่ยวมาจัดไป โอ้โหสองเที่ยว เที่ยวเดียว เที่ยวโน่สุดท้ายอีหยังล่ะมันเบิดแล้วโอ้ยรวมรางวัลทั้งเบิดครับผมได้ไปหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบเนาะครับเนาะโอ้โห หวานเจี๊ยบ มาเมีย มา เออเอาสั้นก็เอาซ้ำนี่แหละครับผมตอนนี้ก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดครับผมเนาะเออก็ถือว่าได้กำไรคักอยู่เนาะโอ้ยกำไรตั้งหมื่นหนึ่งเอ้าสั้นก็เซาๆที่แปลว่าพอครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามน้ำอยากให้เฮ็ดคลิปแบบใด เกมหยังค่ายหยังก็คอมเมนต์